โลกนี้ไม่จริงทุกสิ่งที่เห็นนะ หลอกลวงเหมือนเช่น นางมานาแปลงเป็นนางฟ้า ความสวยความงาม ที่เปรียบประดุจบุพา ที่แท้เป็นภาพลวงตา เป็นดังมายาไม่จริงอะไร ชีวิตคนเราเปรียบดังลมผ่าน ดังน้ำเส้นสาร ดังดินหรือดังเปลวไฟ มารวมเป็นกาย มีกรรมเป็นตัวพรักใส สุดท้ายลมหายตายไป ไม่เหลือสิ่งใด ในความทรงจำ อย่าคิดว่าตนเลิศ แสนจะประเสริฐ เลอเลิศสูงล้ำ หากยังมีมาร คือตัวกิเลสหนุนนำ จิตใจด้านดำ เพราะนั่นแหละทำให้ท่านต่ำตม จริงๆ ก้าวพ้นบ่วงมารผ่านห่วงทุกเข็น ความชั่วพึงเว้น ความดีท่านเอ่ยอย่าทิ้ง ขอจงภาคเพียร เผากรรมทำให้ดับเย็น จิตใจแจ่มใสงามเด่น ข้ามพ้นลำแค่หน้าเกิดแก่เจ็บตาย เกิดมาเป็นคน อย่าตายอย่างไร ความดี